มีร้านสุกี้ประกาศรับสมัครงานบอกว่าเงินเดือนเริ่มต้น 70,000 และสูงสุด 90,000 บาท ชาวเน็ตแห่เข้าไปอ่านกันเพียบเลยว่าคุณสมบัติมันจะเป็นยังไง ฉันสามารถที่จะทำได้ไหมนะ มันไม่ใช่ fake news ใช่ไหม ปรากฏมันไม่ใช่ fake news ไม่ใช่ fake news คือการประกาศนี้ประกาศขึ้นจริงๆนะคะ แต่มาดูคุณสมบัติกันค่ะ เขาบอกว่าคุณสมบัตินี่คือเป็นพนักงานเก็บล้างเงินเดือน 70,000 บาท แต่ต้องเป็นคนที่ตาชั้นเดียวธรรมชาติ จบปริญญาตรีด้านสาธารณสุขศาสตร์ รักลูกค้าดุจดั่งคนจีนรักลูกชาย แถมเสนอหากเคยเดินข้ามกำแพงเมืองจีนตั้งแต่หัวไปท้ายจะพิจารณาเป็นพิเศษ ฉันไม่ได้ตั้งแต่ข้อแรกแล้วไหม คนที่ตาชั้นเดียวตามธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติสุดอีหยังวะอีกมากมาย เช่น ถ้าเคยทำงานในสมัยราชวงศ์หมิงจะพิจารณาเป็นพิเศษ จบปริญญาตรีเวชศาสตร์หม่าล่า ศิลปศาสตร์หม้อไฟ มือซ้ายสามารถหั่นผักให้สวย ไปพร้อมกับมือขวาสไลด์หมูให้งดงามไปพร้อมๆกัน หากเคยทำงานในห้องเครื่องสมัยราชวงศ์ถังจะพิจารณาเป็นพิเศษ ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ก็ไม่เบาเหมือนกัน บางคนก็บอกว่า เคยฝึกงานกับแดจังกึมอะค่ะ <laughs> รู้อายุเลยอะ อุ้มว่าจริงๆแล้วเขาต้องการสื่อสารแล้วค่ะว่า สมัยเนี้ยคนส่วนใหญ่เวลาที่จะไปทำงานเนี่ยมักจะโฟกัสแต่ว่าฉันจะได้อะไร แต่ลืมไปว่าควรที่จะโฟกัสว่าแล้วฉันทำอะไรให้กับบริษัทองค์กรหรือนายจ้างของฉันได้บ้าง